สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้ที่นี่ที่เดิมนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันค่ะ วันนี้ใบเตยมาทำคลิป Pick a Card ในหัวข้อนี้นะคะ กับหัวข้อพรจากพระแม่ลักษมีที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ วันนี้ใบเตยมาทำคลิปแบบแรนดอมนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่เลือกกองไพ่นะคะ มาฟังเพื่อเป็นแนวทางค่ะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ใครที่มาเจอมาเจอใบเตยครั้งแรกนะคะ ก็ ใบเตยคิดค่าครูนะ เป็นการกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ใบเตยด้วย ส่วนใครที่ subscribe แล้วนะคะ ไลค์แชร์รวมทั้งคอมเมนต์ให้กำลังใจ หรือเข้ามารับชมรับฟังในทุกๆวันใบเตยขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนใบเตยนะคะ ทีนี้เราไปเริ่มที่หัวข้อกันเลยนะคะ หัวข้อนะ พรจากพระแม่ลักษมีที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ ขอให้คุณได้คำตอบดีๆค่ะ เป็นเช้าที่สดใสอากาศเย็นๆนะคะ ขอให้มีพลังกายพลังใจนะคะ สติปัญญานะคะ รวมทั้ง แรงกายแรงใจที่คุณจะไปปฏิบัติหน้าที่ขอให้วันนี้มีพลังงานดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ พรจากพระแม่ลักษมีที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ ไปดูกัน ขึ้นมาเป็นแปดไม้นะคะ สิ่งที่จะเป็นพรเนาะที่คุณจะได้รับนะคะ คือสติปัญญานะคะไหวพริบปฏิภาณที่คุณจะมีนะคะในในการดำเนินกิจการในการดำเนินงาน หรือทำกิจกรรมใดๆให้สำเร็จราบรื่น การเจรจาการต่อรองนะคะ หรือการ สร้างนะคะความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบๆตัวนะคะ กับทีม หรือกับกับคนอื่นๆที่คุณไปติดต่อประสานงานด้วย จะราบรื่นดีนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ สามเหรียญนะ พระแม่กำลังประทานทรัพย์ประทานพรให้คุณอยู่นะคะ ถ้าคุณมีโครงการนะคะ มีงานมีกิจกรรมใดๆนอกเหนือจากงานประจำนะคะ คุณจะได้เงินเพิ่มเติมจากส่วนนี้นะคะ เป็นเงินจากงานพิเศษ หรือนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นนะคะ จะมาเรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆมาเรียงๆ เงินไหลเข้ามากขึ้น การงานการเจรจาราบรื่นดีนะคะ มีการขยับขยาย หรือบางท่านขยับขยายสาขานะคะนะ ขยายสาขาเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะคะ ไปดูต่อนะคะ สามเหรียญแล้วก็แปดไม้นะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยในวันนี้นะคะ ต่อมา Four of Road นะคะ พูดถึงเรื่องของอ่า งานที่มั่นคงนะคะ การงานที่มั่นคง ชีวิตที่มั่นคงนะคะ นอกจากคุณจะนับถือพระแม่ลักษมีแล้วยังมีองค์พ่อพระพิฆเนศพระศิวะนะคะ เนาะ มีหลายองค์หลายท่านเลยที่คุณนับถือนะคะ แล้วที่สำคัญคุณเป็นสายบุญด้วยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณพรที่คุณจะได้รับจากพระแม่ก็คือ งานที่มั่นคง การเติบโต การขยับขยายคำพูดคำเจรจาเป็นประกาศสิทธิ์นะคะ วาจามหาราบที่คุณจะได้รับจากท่าน พูดอะไรเขาก็รักเขาก็เมตตานะคะ เงินเงินทองทองหาได้ใช้คล่องนะคะ หาได้ใช้คล่องนะคะ Empress ชีวิตที่มีความสุขความ abundance ความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะคะ เงินไหลเข้าทุกบัญชี ไหลเข้าทุกกระเป๋านะคะ ทำมาค้าขึ้นเป็นที่รักนะคะ เป็นที่เมตตาของทุกทุกคนนะคะ พระแม่มาดลบันดาลประทานทรัพย์ประทานพรให้คุณนะคะ มีกำลังกายกำลังสติปัญญามีไหวพริบปฏิภาณฉลาดเฉลียวแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะ ชีวิตมั่นคง ชีวิตอุดมสมบูรณ์นะคะ ราบรื่นดีนะคะ หากคุณตั้งใจจะขยับขยายในส่วนของงานนะคะ ก็จะมีการขยับขยาย มีการเลื่อนนะคะ มีการเลื่อนระดับนะคะ หรืออ่าคุณอาจจะเด่นในเรื่องของการใช้คำพูดก็ได้นะคะ สามารถพูดแล้วปิดยอดขายได้ทันทีเลย ต่อมานะคะ หนึ่งไม้คุณเห็นไหมคะ โอกาสนะคะ ในเรื่องของการงาน มีโอกาสในเรื่องของการงานใหม่ๆเข้ามานะคะ บางท่านถ้ากำลังศึกษาอยู่ก็จะเป็นช่วงที่คุณสามารถ ร่ำเรียนนะคะ ตักตวงความรู้ได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วที่สำคัญการเรียนในครั้งนี้ต่อยอดเป็นอาชีพให้คุณได้อีกนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับโอกาสในเรื่องของการงานใหม่ๆนะคะ หัวหน้าเจ้านายเห็นฝีมือนะคะ เห็นคุณภาพในการทำงานของคุณ อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่หยิบยื่นมาให้คุณด้วย ซึ่งมันเป็นช่วงที่คุณจะได้โชว์ฝีมือนะคะ นะ ในสิ่งที่คุณมีนะคะ ปล่อยของนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ และที่สำคัญช่วงนี้นะคะ หากคุณนั่งสมาธิสวดมนต์ปฏิบัติธรรมบ่อยๆนะ มีการจุดธูปจุดกำยานนะคะ สวดมนต์แล้วก็เหมือนกับคุยกับพระแม่นะคะ คุณก็จะได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์จากท่านนะคะ ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงเห็นไหมคะ ชัดเจนเลยนะคะ คุณสามารถสื่อสารกับท่านได้ผ่านการที่คุณ จุดธูปจุดกำยานนะคะนะ หรือการที่คุณสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิพูดคุยสื่อสารกับท่านนะคะ ท่านเมตตาท่านเอ็นดู ท่านช่วยสนับสนุนและ support คุณอยู่นะคะ คุณจะมีคุณจะมีพลังอ่ะ ช่วงนี้คุณจะมีพลัง The Hierophant นะคะ คุณจะมีพลังอ่ะ แล้วจิตคุณมันจะนิ่งนะคะ นะ นะ จิตคุณมันจะนิ่ง แล้วมันจะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ ที่มันเป็นเรื่องของสมาธิและปัญญา เวลาที่คุณคิดหาทางออก แล้วคุณหาทางออกไม่ได้อ่ะ มันจะมีแสงสว่างเกิดขึ้นกับคุณนะ เก้าถ้วย คุณจะมีความสุขดีนะคะ มีความสุขตามอัตภาพ มีเงินมีทอง มี มี มีเงินไหลเข้ามาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มีความสุขทางใจทางกายนะคะ ในช่วงนี้นะ พระแม่กำลังดลบันดาลประทานพรให้คุณอยู่อ่ะ พรที่คุณร้องขอหรือสิ่งที่คุณคิดนะคะ กำลังจะสัมฤทธิ์ผล กำลังจะสมหวังที่สำคัญในเรื่องของจิตใจ ในเรื่องของสมาธิปัญญาเกิดขึ้นแล้วตอนนี้นะคะ เนาะ คุณอาจจะนิ่งขึ้นนะคะ นิ่งขึ้น ทบทวนไตร่ตรองอะไรด้วยสติปัญญามากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่คุณมีเซนส์นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะอยากแบบ ไปปฏิบัติธรรมจริงจัง สวดมนต์จริงจังนะคะ หรือบางท่านเนี่ยถือศีลจริงจังเลยนะคะ งด งดเว้นในส่วนของการทานเนื้อด้วยนะคะ ไม่ได้เห็นพระแม่ลักษมีแค่องค์เดียวนะคะ เห็นในหลายๆท่านด้วย พระแม่กวนอิมนะคะ แม่ย่าศรีปทุมมาก็มีนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆที่ท่านเคารพนับถือศรัทธานะคะ ท่านช่วยไกด์ช่วยนำทางคุณอยู่ใบเตยอาจจะไม่ได้กล่าวถึงในทุกๆท่าน เพราะว่าหัวข้อในวันนี้ใบเตยทำหัวข้อ พรนะคะ จากพระแม่ลักษมีที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้ พรอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะได้รับจากพระแม่ก็คือวาจามหาราบ วาจาประกาศสิทธิ์นะคะ เงินทองความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เนาะเพราะท่านขึ้นชื่อนะคะ ในเรื่องของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยนะคะ ความสุขและความรักที่สมหวัง หากเจอความรักที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจ พระแม่จะเหมือนเหมือนปัดเป่าอ่ะ คนที่ไม่คู่ควรกับคุณออกไปจากชีวิตคุณ แล้วท่านจะดึงคนที่คู่ควรศีลเสมอกับคุณเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ความร่ำรวยความมั่งคั่งจะเกิดขึ้น ความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้น ท่านจะช่วยปัดเป่าความทุกข์ความยากความโศก ออกไปจากชีวิตของคุณ จะมีแต่ความสุขกายสบายใจ เวลาที่คุณไหว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถวายดอกบัวสีชมพู นมผลไม้กำยานเครื่องหอมต่างๆนะคะ พระแม่นะคะ ท่านเมตตา ท่านเมตตานะคะ เอ็นดูคุณมากๆนะคะ แล้ว จิต ที่นิ่งที่มั่นคงนะคะ ชีวิตที่แบบตั้งใจในการที่จะประกอบสัมมาชีพอ่ะคุณจะเขาเรียกว่าอะไรการค้าจะรุ่งเรืองการเงินจะมั่งคั่งนะคะท่านเป็นเทพีแห่งความงามเป็นเทพีแห่งความร่ำรวยนะคะคือไม่ยากอะเวลาที่คุณขอพรเวลาที่คุณตั้งจิตตั้งใจจริงๆนะคะเพราะว่าพระแม่ท่านช่วยในเรื่องของความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์แล้วนะคะและที่สำคัญท่านจะประทานความสำเร็จในการประกอบกิจการการเจรจาต่อรองเนี่ยเห็นไหมใบนี้เป็นการเจรจาต่อรองการทำมาค้าขายการประกอบธุรกิจทุกสาขาตลอดจนประทานโภคทรัพย์เงินทองสมบัตินะคะกับกับสิ่งที่คุณทำหมั่นบูชานะคะหรือประกอบความดีอยู่เป็นนิจนะคะง่ายๆเลยนะคะบางท่านเนี่ย นับถือพระแม่อยู่แล้วนะคะบางท่านนับถือองค์พ่อพระพิฆเนศเนาะเพราะว่าปกติเวลาที่เราจะสวดบูชาเราจะสวด บูชาพระพิฆเนศก่อนเสมอแล้วเราก็มาสวดต่อที่องค์พระแม่ลักษมีนะคะก็ถือว่าเป็นพรอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะได้รับวันนี้อย่าลืมพิมพ์นะคะ อย่าลืมพิมพ์นะขอบคุณความร่ำรวยความงดงามความอุดมสมบูรณ์นะคะความสำเร็จในการประกอบกิจการขอบคุณการเจรจาต่อรองการทำมาค้าขายขอบคุณ โภคทรัพย์เงินทองสมบัติที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้าแล้วในวันนี้นะคะขอบคุณการเงินที่มั่งคั่งมั่นคงการค้าที่รุ่งเรืองความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จในการประกอบกิจการการเจรจาต่อรองการทำมาค้าขายโภคทรัพย์เงินทองสมบัติที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้าแล้วในวันนี้อย่าลืมพิมพ์เพื่อสร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเองพิมพ์ทุกวันค่ะคุณเชื่อไหมสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณทำนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในหัวคุณในความคิดของคุณมันจะเป็นตัวตนของคุณในอนาคตเพราะฉะนั้นอีกสองปีสามปีข้างหน้าวันนี้คุณคิดอะไรอยู่นะวันนี้คุณคิดอะไรอยู่มันจะมีผลสัมพันธ์กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะคุณพูดอะไรคุณคิดอะไรอารมณ์คุณเป็นแบบไหนในวันนั้นนะคะมันก็จะดึงเอาสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะกฎของจักรวาลเป็นอะไรที่มหัศจรรย์และเป็นเหมือนปาฏิหาริย์ที่มันจะเกิดขึ้นในขณะเดียวกันมันอ้างอิงได้จากวิทยาศาสตร์ในหลายๆท่านหลายๆอาจารย์ที่เขาไปหาข้อมูลมาเพราะฉะนั้นลองใช้สิ่งดีๆพูดดีๆกับตัวเองนะคะขอบคุณตัวเองหรือแม้กระทั่งการคิดในเชิงบวกมันจะทำให้คุณได้รับพลังงานดีๆเห็นไหมคะพรอันศักดิ์สิทธิ์จากพระแม่ลักษมีพรอันศักดิ์สิทธิ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะได้รับนะคะขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะแล้วก็วันนี้นะคะขอให้คุณมีพลังกายพลังใจในการดำเนินกิจการใดๆต่างๆเนี่ยให้สำเร็จนะคะขอบคุณมากๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ